ำนมเพิ่นกะเฮ็ดเด้อมุเจ้าขามีแพลนอยากแบบ ทำจมูก มีแพลนอยากแบบเหลากา มีแพลนอยากตัดโหนก มีแพลนอยากทำปากกระจับจังสี่นะมีแพลนอยากทำฟันจังสี่
บางคน
ได้เลยค่ะ
บางคนบอกว่า กินอ่าบางคนบอกว่า มันแพงเกินไปมันมันใช่ค่ะ เพราะว่าหมอใช้ระบบนำร่องคอมพิวเตอร์ในการตัด เขาถึงตัดได้แค่ข้างละยี่สิบนาทีเท่านั้น
แม่น เพนว่าพี่บีห้ามกินของทะเลนะคะเราไม่ได้กินค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากินอาหารพุ่นค่ะเมี่ยงนอกค่ะนะคะ เป็นปลานะคะ เป็นปลาหิมะค่ะ อืมเราไม่ได้กินของอาหารทะเลเลยเด้มันเป็นปลาหิมะค่ะ
มันมันเป็นหยังอาหารทะเลมันเป็นหยัง
มันก็สิบวมอุยตุยเด้
มันเค็มบ่
แมน หน้าก็จะกะสิเป็น feel คือจังสไลเดอร์ที่น้ำอยู่ตลาดนั่นแหละเขาเป้าลูกโป่งขึ้นแน่นๆนั่น
กินข้าวกินแล้วสัน
มันสิเป็นจังซั่น
อืมอืม
บ่ใส่ก็สิคือบอลลูนน่ะ นานไหมคะหน้ากว่าจะเข้าที่ หน้ากว่าจะเข้าที่จริงๆสี่เดือนค่ะสี่เดือนนี่คือจะเห็นรูปแบบหน้าใหม่ของเรานะคะผู้ชมค่ะแต่ว่า
คือคือหนาสิเขาเชฟไปหมดเลย
แมนแต่ว่ายังบ่ได้ข่าวสุดเด้ถ้าเอาสุดๆจริง ๆ เลยเด้อผู้ชมค่ะหนึ่งปี หนึ่งปีคือเข้าสุดๆแต่ว่าสี่เดือนนี่คือเห็นโครงหน้าใหม่แล้วเด้ก็คือสวยแล้วจริงๆสิบสี่มือหมอบอกว่าแต่งหน้าได้แล้วนะก็คือสวยแล้วนะคะ
อืม อืม เริ่มเริ่มที่สิยุบบวม ยุบบวมจริงๆก็ประมาณสามเดือนพุ่นละ
แมน
นะคะ สามเดือนถึงสิยุบบวมเบิดจังสี่ไหม เออนะ ยอมขี้เหร่ไปสี่เดือนว่ายไม่ถึงค่ะ
สิบสี่มือค่ะ
สิบสี่วันนะคะ
สิบสี่มือหมอบอกว่าแต่งหน้าได้แล้ว
สิบสี่มื้อ แต่ว่าพูดถึงว่าหนามันสิหายหายบวมจริงๆนะคะก็ประมาณ ก็ก็ประมาณ หนึ่งถึงสามเดือนขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของเขานะคะเนาะ อืมนั่นแหละ นั่นแหละบางคนบอกว่าไปเฮ็ดมาแพงโพดที่บางคนคือแบบว่า คิดถึงแต่ตัวเลขนะแม่
เอ้า ลุงหนูเสีย
เออกูตกใจ บางคนบางคนนะคะคิดถึงแต่
อืม
คิดถึงแต่ตัวเลข ไม่ได้คิดถึง วิวัฒนาการ ฝีมือหรือว่าหลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะไม่ได้คิดฮอดตรงนี้นะคะเจ้าค่ะก็เลยเฮ็ดให้เขาเจ้าทำให้หลายๆคนมองว่า มันแพง อืมมันแพง มันมันก็แพงมันก็แม่นอยู่ค่ะคุณเจ้าค่ะหันได้ว่า นางคือจังนางวีอธิบายอะไรว่านางวีซื้อของปลอดภัยให้กับตัวเอง นะคะซื้อ ซื้อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง หนาเขาไม่หนาเดียวบางคนบอกทำหมอไหนก็เหมือนกันบอกเลยค่ะว่าไม่ ไม่เหมือน อีหลีค่ะ ไม่งั้นเขาจะมีหมอมาหลายๆสาขาวิชาบ่ บางคนคิดว่าทำหมอนั้นก็สวยแหละหมอนี้ก็สวยหมอนั้นก็สวยหมอนี้หมอนั้นคือกันว่าคือกัน คือคือจังนั้นบอกไม่งั้นไม่มีหมอหลายๆ หลายๆคนหลายๆสาขาวิชา อืม นะคะทำไมนางวีถึงยอมจ่ายเงินเกือบแปดแสน นะคะ เหตุผลก็คือบอกไว้แล้ว นะคะบอกไว้แล้วค่ะว่าเป็นอย่างจังยอมจ่ายจนฮอด เกือบแปดแสนขาดอีกแค่ไม่กี่บาทจังซี่นะคะคุณเจ้าค่ะ
แมนค่ะ
อืมนั่นแหละอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะบางคนเข้ามา บางคนบอกว่ามีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องโง่ด้วยคือ ทำไมจะต้องไปดูถูกคนอื่นเขา อืมไม่ต้องไปดูถูกผู้อื่นเขาจมูกไม่ทำหรอคะว่องค่ะคุณเจออนคอยดูกันค่ะเพราะว่าตอนนี้มันบวมไปหมดเลยมันขึ้นมาตานหมดเลยนะคะ คอยดูหน้าให้หน้ามันยุบก่อนค่ะ ว่าจมูกนางวีสิเป็นรูปทรงใดจังซี่ไหมอืม นะคะว่ามันสิเป็นรูปทรงใดเนาะเจ้าถ้าเกิดว่ามันโอเคนางวีก็ไม่ทำ จังซี่ไหม นั่นแหละ บางคนบอกว่านางวีใจแพงโอเวอร์เกินเหตุว่าโอเวอร์เกินเหตุดอกเจ้าถ้าเกิดว่าใครได้ทำนะคะนางวีแนะนำเด้อ อืม
โอ้ยหมอเก่งปานนี้บ่เสียดายเงินดู
เอออย่าบอกอะไรเนาะเงี้ยเงี้ยเงี้ย เออเออ อืม เศร้าแล้วเด้อเถอะ
วันนี้นะคะผู้เจ้าขาโปรโมชั่นวันสุดท้ายเด้อโปรโมชั่นวันสุดท้ายนะคะกับ B Plus เด้อค่ะ B Plus นะคะมาเอาความจอยความหุ่นดีไปกินกันผู้เจ้าขาจะเป็น B Plus กับ B Plus นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีค่ะหรือว่าจะเป็น B Plus กับ กาแฟ นะคะนี่เซตนี้กะ
ทำทำนมต่อ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทคือกันผู้ใดอยากสวยอยากหุ่นดีทัก inbox เพจไปเลยค่ะ
นมนมนมยังไม่ได้ทำเดี๋ยวนางวี มีลูกให้อ้ายสติ๊กก่อน หลังจากนั้นจังสีเฮ็ดนมนะคะอาจจะเป็นปีหน้านะคะจังสีเฮ็ดนมแต่ก็ขอทำเบิ่งกันค่ะคือนางเรื่องนมนางวีบ่ค่อยซีเรียสปานใดนะคะ อืมอีหลีค่ะเรื่องนมนางนางวีไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่า บ่แม่นคนที่บ่มีนมเลยนางนางวีพอมีค่ะหมู่เจ้าค่ะพูดถึงว่าเรื่องนมนะคะนางวีพอมีค่ะจับ บ่ได้ใช้เสื้อในจังซี่ก็บ่ได้เบิ่งน่าเกลียดแล้วก็ ไม่ไม่ได้ดูแบบ จังไดล่ะแค่นมบ่ซ้ำกันแค่นั้นเองเพราะ
บ่ได้เบิ้งแบน
เพราะว่านางวีเป็นคนถนัดขวานะคะนางนางวีเป็นคนถนัดขวาวันนี้ให้แต่ลูกกินนมข้างขวานมข้างขวาก็เลยกลายเป็นยางรถแบนค่ะมันก็เลยย้านกว่านมข้างซ้ายแต่ถ้าเกิดว่าทำ
ว้ายเจ้านมยานเหรอ
ก็อาจจะ เออมันว่าซ้ำกัน
โอ้ย
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าทำจริงๆก็อาจจะไปตัดแค่ข้างนี้นะคะเจ้าค่ะแล้วยกกระชับขึ้นแค่นั้น
หนูไปหาคนดูดก่อนหนูจะได้มีนม
นะคะ เพราะว่า นมใหญ่ดูเซ็กซี่ไหมดูเซ็กซี่ค่ะแต่ว่า คนนมคนคนนมน้อยนะคะแต่งตัวไปมันมันเบิ่งบ่ค่อยโป๊มันก็มีข้อดีคนนมใหญ่แต่งตัวไปก็เบิ่งเซ็กซี่จังซี่ไหมจัดเต็มจัดหนักไปจังซั่น
แต่นมใหญ่หลายก็เป็นตาย่านค่ะ
<laughs> มึงอิจฉาคนมีนม
บ่ได้อิจฉาค่ะห้ามเทียย่านค่ะทัฟฟี่ย่านค่ะใหญ่หลายก็ย่านนะคะทำให้มันพอดีโตมันจะตาหัก
อืม แต่ว่าแต่ว่าของนางบี ถ้าเกิดว่าใส่ เสื้อในไปเนาะแล้วก็ดันทรงหน่อยขึ้นมานิดนึง ก็เบิ่งคือคนมีเต้าไปแล้วจังซี่นะคะอืมแต่ถ้าเกิดว่า
แม่น
บ่บ่เฮ็ดจังซี่เวลาบ่ใส่เสื้อในจังซี่ไม่ได้ดูน่าเกลียดนะคะเจ้าค่ะบ่ได้เบิ่งยานลงไปจังซี่บ่
ถูกค่ะ
เนาะอืมนั่นแหละนางบีก็เลยสองจิตสองใจค่ะเรื่องนมคือนางบีเป็นคนที่มีเนื้อนมเยอะอยู่แล้วนะคะเป็นคนที่พอมีนมแต่ไม่ได้มีเยอะเหมือนคนก็ทำมาว่างั้นจังซั่นนะคะแต่มีมีในแบบที่พอดีร่างกายของเฮาจังซี่แหม
เอ้ยมาหนูพาให้
อืม ถ้าหยัง
นี่
รำคาญกูเอาบ่ กู
กะเฮ็ดนม
บ่เอาแล้วก็เอาข้าวยัดใส่
แม่นเอาผักพร้าวยัดใส่นี่ บัดนี้เจ้าตีก็ไผกระไดได้เอื้อยเจ้าบ่ต้องยานแตกเพราะว่าหยังมันเป็นหน่วยบักพร้าว เวลาเจ้ามีเรือแม่นบ่เจ้าก็ยกนมเจ้าน่ะตีตีศัตรู
ทอทอทอต้องหามาอีกดู
<laughs>
หาหาอันจังซี่นะเอ้ยสิลองใส่เบิ่งถ้าเกิดว่าเอ้ยใส่ไฟนมกูใหญ่กูสิเป็นจังไดเอาถ้วยน้อยนะ ถ้วยน้อย นี่นี่
มันสิโดนแตก
นี่มาร้อนแต่ เดี๋ยวสิลองเบิ่งนะคะเจ้าค่ะถ้าเกิดว่านางบีไปทำนมมามันจะเป็นยังไง
คุณทอฟฟี่ก็เก่งค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคุณเล็กขอบคุณหลายๆค่ะ
นี่
ทอฟฟี่ว่าไปเฮ็ดนมบ่ค่ะบ่แน่ดอกค่ะ
วัดกูก็สิเป็นจังซี่เนาะวันนี้เนาะ
กะสิเป็นจังซี่ล่ะค่ะกะสิบ่เป็นจังอื่นดอกค่ะ
ท้องก็หลายๆ
กะสิเป็นจังซี่ล่ะค่ะกับฟิวเดียวกับอัน เดี๋ยวหนูสิพาเจ้าไปต่อยมวย
อืม
เอื้อยบีนาบวมคักว่าสันอันนี้เบาลงแล้วเด้
อืม
คิดว่าน้ำฟรีดีขอบคุณหลายๆค่ะเอื้อยหนูพีท มันเอ
นี่ ก็สิเป็นจังซี่
ก็สิเป็นจังซี่ล่ะค่ะ
อืม ก็เนาะ
คุณบีไปทำอะไรมาหรอคะไปอ่าตัดโหนกแก้มค่ะแล้วก็ไปตัดกรามนะคะแล้วก็เอากระดูกกรามกับกระดูกโหนกแก้มมาใส่คางนะคะ น้องตุ่มมาใส่
เอาคือคือแท้
อย่าสิว่าเพิ่น กะงามเด๋
อืม อืม
เซ็กซี่ดีค่ะแมนแมน กะเฮ็ดค่ะแต่ว่าบ่ให้เฮ็ดใหญ่หลายค่ะเฮ็ดแบบว่าพอดีตัวจังซี่นะคะมุเจ้าค่ะ แต่ว่าถ้าพากับอีทอฟฟี่นะคะอีทอฟฟี่สีใส่นะคะบ่แม่นซิลิโคนค่ะทอฟฟี่จะใส่เป็นหน่วยบักพร้าวให้ค่ะเพราะว่าทอฟฟี่คิดว่าเวลาตีกับไผ่บ่ต้องยานแตกค่ะเวลาตีเวลาผู้ใดมาตีเฮาสิเฮาสามารถยกนมเฮาฟาดหัวได้เลยจังเสียนะคะแล้วหน่วยมะพร้าวไม่มีการแตกแน่นอนค่ะ
อืม
เอาค่ะคือว่าบ่คือ
บ่คืออิหยัง
เฮ็ดนม เดี๋ยวทอฟฟี่สิไปเฮ็ดแน่มุเจ้าขาเนาะแบบว่าเป็นหัวโป่งมีนมจังเสีย
อืม อืม
เลิศคือหยังนี่
เลิศแฮง
โอ้เดี๋ยวทอฟฟี่ไปเฮ็ดดีกว่า
เออ
ทอฟฟี่อยากเฮ็ดจักหกเต้าแหม หนึ่งหนึ่งสองสาม
เออ เศร้าเอา ปากสิเจ็บ รอกับอีเถาะมาจักหน่อยเด้อ อืมแว่งสีปาก
แม่งสีปากให้เจบีน้ำแน่ยังแบ่งบ่ได้ค่ะปากแล้วใหญ่โพดค่ะท้าเบิดแทงพอดีค่ะ แม่คะจะได้ทำตามค่ะหนูทำตาม เนี่ยมันจะเสียเท่าไหร่นะคะ คือหยัง จังไดค่ะ
ทำตามเฮ็ดเฮ็ดนมบ่
หน้าเดิมก็งามอยู่แล้วไปทำใหม่เจ็บนะวะสั่น หน้าเดิมก็งามอยู่แล้วค่ะแต่ว่าหน้าใหม่ก็สิงามกว่าเก่าจังสี่นะคะมุเจ้าค่ะ หกเต้ากับนมมาแล้ววะสั่น <laughs> เอาบอกโอ้หนูลืม <laughs> โอ้ยหนูลืมค่ะ I'm the sorry <laughs> จักละเนาะคันได้เฮ็ดก็เฮ็ดเอามันคักๆโลดแล้วสิไปเฮ็ดหยังแค่สองเต้าเฮ็ดก็เฮ็ดหกเต้าโลดมันจะบ่คือผู้ใดดีจังค่อยเลิศแม่นบ่คะมุเจ้าค่ะ อืมมันจังค่อยเลิศค่ะเฮ็ดก็เฮ็ดหกเต้าไปเลยค่ะเวลาซื้อเสื้อชั้นในก็ซื้อสามโตค่ะใส่ เถิงใส่กลางใส่ล่างเก๋ๆเลิศๆนะคะ <laughs> งามอยู่แล้วงามหญิงก็กำแมนค่ะทำที่เมืองไทยเหรอคะคลินิกไหนครับแมนค่ะทำที่เมืองไทยค่ะทำที่เมืองไทยเด้อค่ะ หกเต่าบ่คือไผ่อีหลีเด้เอ้ยหกเต่าบ่คือไผ่เด้ อะยังหน่อยทอฟฟี่ย่างไปเจ้าพ่อทอฟฟี่นี่ เจ้าก็สิได้เว้าเลยว่าพาดนมอีนี่ตัวหกเต้า <laughs> เลิศขึ้นอย่างนี่ก็จะเป็นคนลือคนซาไปอีกเด้แม่นบ่มูเจ้าขา อืมทอฟฟี่นมหกเต้าไปยังสั่นเลือดแหง เอ้ยเนาะ กำลังมีตากำลังยุบแมนค่ะกำลังยุบค่ะกำลังยุบท็อฟฟี่น่ารักมากค่ะ คุยมวนกับพูดหลายๆค่ะเอ้ยรับวันนี้อ้ามือเจ้าขาอย่าลืมนะคะวันนี้โปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วนะใครอยากสวยอยากงามด้วยค่ะอยากหุ่นดีด้วยค่ะมือเจ้าขาสั่งไปเลยนะบีพัดหนึ่งกล่องห้าร้อยเก้าสิบบาทแถมฟรีนะคะกาแฟหนึ่งห่อมูลค่าสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ แต่ว่าคุณสั่งแค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะเซตนี้คู่นี้ค่ะห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะวันนี้โปรโมชั่นวันสุดท้ายนะคะมือนี้โปรโมชั่นมือสุดท้ายเด้อมุ้เจ้าค่ะหรือว่าถ้าใครไม่ทานกาแฟค่ะมุ้เจ้าค่ะเอาบีพัทไปสองกล่องเลยค่ะเอาส้มจ่อยไปสองกล่องเลยค่ะส้มจ่อยสองกล่องก็ห้าร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันส่งฟรีเด้อค่ะมุ้เจ้าค่ะส่งฟรีนะคะใครอยากได้ทัก inbox นะคะใครอยากได้ทัก inbox ค่ะคันเจ้าบ่ทัก inbox เจ้ากับบ่ได้สวยเจ้ากับบ่ได้งามเจ้าก็สิได้อยู่จังสั้นค่ะเออเออเอาอะไรน้ำลายติดคอขอโทษค่ะ <laughs> แต่ว่านะคะถ้าใครอยากหุ่นสวยอยากหุ่นดีนะคะอยากมีเอวกิ้วอยากมีเอลเอสค่ะมุ้เจ้าค่ะ สั่งไปกินบีพัดหนึ่งกล่องห้าร้อยเก้าสิบบาทแถมฟรีนะคะกาแฟสองร้อยห้าสิบบาทหนึ่งห่อไปเลยค่ะมุ้เจ้าขาหรือว่าสิเป็นบีพัดกับบีพัดก็ได้เด้อใครอยากได้ทัก inbox เพจไปเลยค่ะหรือว่าจะกลับตัวแทนก็มีนะคะกับตัวแทนก็มีนะคะวันนี้วันสุดท้ายเด้อ นะคะมากเสียงค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะหรือว่าจะสั่งกับตัวแทนก็ได้นะคะใครอยากสั่งกับตัวแทนก็สั่งกับตัวแทนหรือว่าอยากสั่งกับทางเพจเราก็ทัก inbox เพจได้เลยนะคะ อืม วันนู้หัวม่วนกันมุ้เจ้าขานะคะวันนี้ก็อัปเดตอาการแล้วนะคะของมือนี้ของเอบีก็มีอาการยุบลงนิดนึงนะคะยุบลงน้อยนึงค่ะยังยุบบ่หลายนะคะเพราะว่า อ่าน่าจะ ประมาณห้าหรือเจ็ดมือค่ะนะคะอาการยุบก็จะเบาลงอีกทั้งสี่นะคะ ว่าอะไรวะเจ็บคอ ทอฟฟี่เจ็บคอค่ะ มันเป็นอักเสบค่ะมันเป็นแผลเป็นแผลอยู่หมองคอมึงนี่ เพราะว่ามือนั้นทอฟฟี่ เปิดแอร์นอนพร้อมแหละแล้วก็ใส่เสียงหลายแล้วนี้เปิดแอร์ทางใส่หนาจะคล้องค่ะแล้ววันนี้นอนอาปากค่ะ ทอฟฟี่นอนอาปากวันนี้ล้มแอร์มันก็เลยทางเข้าไปในอ่ามองลูกกระเดียกวันนี้มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นแผลมันอักเสบเพราะมันแห้งค่ะนะคะ อ้าวผู้เจ้าขาทอฟฟี่ไปก่อนเด้อนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมในวันนี้อย่าลืมนะคะผู้เจ้าขาวันนี้โปรโมชั่นวันสุดท้ายแล้วนะใครอยากสวยฟ้าวทัก inbox ใครอยากสวยฟ้าวทัก inbox นะคะวันนี้โปรโมชั่นวันสุดท้ายนะคะทัก inbox ไปเลยค่ะผู้เจ้าขาสำหรับวันนี้ทอฟฟี่ไปก่อนสุขีสุขขังสุขมังสุขมีสุขตลอดปีและสุขตลอดไปโชคดีมีชัยกันสุขสุขสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ